ไม่ได้ภาพแล้วจ้าจะมากระโดนว่ะ
อยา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 
ขนาดยืนถ่ายคลิปอยู่โทรศัพท์ลวกมือ
แม่น หอนเพิง
อุ๊ย
ชาร์จแบต ชาร์จแบตอัน อันหยังก็สว่าน
เป็ดเอ่อเอ่อที่ยิงสกรู
อืม แดดสว่างมันได้สาด
เออ เครื่องเครื่องมือ
มันเอาหื้นเราบ่จะได้เราบ่จะนี่นะ ไฟได้เราบ่จะได้
ขึ้นแล้ว บ่ขึ้นเขาสิยิงได้บ่
อืม
ไป ไป
ไปเลยเรา
แผ่นซีกำลังจะขึ้นแล้วพี่น้อง
บ่เตี้ยลงบ่พอ
คู่คู่คู่ อ่ะปุ๊มาทางนี้ หายาชิมางูกับแอนน่ะ ด้านด้านด้านหลัง ได้แล้วเด้อ ห่อแล้วบางอย่าง อ๋อมันเยี่ยมเจ้าห่อนั้น
รักยังวะ มืดมาแต่คุณเลย
อืมนั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวมันเป็นสายลม
อืม
บ้าบ้าบ้านบางเยี่ยมห่อแล้วฝนตกแล้วฝน เป็นสายลม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุด้วยนะคะ
เรามาลุ้นกันนะคะว่า ลุงช่างและทีมงาน จะสามารถพิชิต
ก็รอลุ้นกันนะคะว่าจะเสร็จทันฝนไหมนะคะ
ฝน ได้หรือไม่
ตอนนี้ฟ้าห้องบึ้มบึ้มนะคะท้องฟ้ามืดมาแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อ้าว
แน่ก็คือบ่เอิญสะ
<laughs> ลุงเสือ
นั่น
ยกผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยว่าเอิญหมู่เลยพี่ ลุงเสือเป็นคนที่มีน้ำใจนะทุกคน
แข็งใจงงแล้ว
เห็นสวนะก็อยากทำเอง นะ เอาเสียงเพลงมาจะได้ปิดก่อน
แผ่นที่สามเสร็จแล้ว
เอามาตัวเดียวกัน
สามแผ่นแล้วสามแผ่น รอลุ้นแผ่นที่สี่
ให้ขึ้นมาทั้งเครื่องได้บาลานจะเว้าลุงเสือ บักบ่แจ้งนี่บักมืดตลอดนี่ สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าชิกกอกนะคะ หลังคาแผ่นที่สองขึ้นแล้ว
ไอ้นายยกหน้ามาจะขวดนะครับ
ไม่ได้แล้ว มันจะร่มก็ยืนจาก
น้ำดื่มหน่อยครับน้ำดื่ม
แดด คนไม่เท่าไหร่แต่กล้อง
ป้าดากำลังไปเอา
เป็นห่วงกล้องครับผมไม่ได้เป็นห่วงคนนะ
แม่แม่มึงไอ้เล็กยันทันเนี่ยมันตรงเรามันละ มันตรงว่ะ บ่ถึงแต่ว่าไปคนละอย่างเลยมันตรงอ่ะ แต่ว่างก็ยาวแบบนั้น
ขอเฮาน้ำแน่
นี่แหละแก
บ่
เอามันบ่เห็นเหรอ
ต้อง
ถามว่าอาตมาไม่เอาโยมเว้ย
อือฮึ
อาตมาไม่ฉันโยมเว้ย
สงสัยหมดไส้หมดพุงและน้ำน่ะ
อืม
หนึ่งสองลง
หนึ่งสอง
อาตมาไม่กินแล้วโยมเอ้ย นี่หน้าผากอาตมานี่
หนึ่งสอง
อึ๊บ
สามโอ้
เอ้
เอ้า
ย
ย
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
แต่บสวัสดิ์ใส่หน้าผากมันจะบ่ฮอด
โทรศัพท์
อ่าจะเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกแผ่นกันจะวางหรอ
เอาคิดหัวจนเมื่อวานมัน ผูก
คืออย่าง
ติดไปเลย
โดดได้แดงเดี๋ยวไปยักษ์จะหัว เอาก็บอกแล้วผูก
<laughs>
มันว่าแต่นั่นแหล้วว่านี่แล้วไม่ได้ผูกกับเสา
เราจะขึ้นนั่งด้านแล้วก็ได้เขาจะยกมาก็ได้ล่ะ
เพราะฉะนั้นบาดมือเลยวะเนี่ย
บ่
จะมาขึ้นนั่งล้านมีให้เขายกข้างในหัวมันน่ะ
บ่ลากซอยเขาเจ้าซื้อ
เอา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 โอ้สุภาพบุรุษ
มันจะได้จะถือ
เมนเพิ่นมามาซอยลาก
อันนั้น
แป๊บนึงแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ
เจ๋งเด้อ
บอกให้มันไปเสาบอก ใส่ตัวนางร้านบ่ล่มซ้อมเนาะ
อืม อ่า
อ่า นั่งด้านก่อน เอาเด้ออย่าปล่อยเด้อข้างบนน่ะตรงกลางอย่าปล่อยเด้
จับตรงกลางไว้จับตรงกลางไว้เออ
ไปลากไปก่อน ลากไปก่อน
เด้อเด้อเด้อ
ตรงกลางไว้ก่อนข้างล่างข้างล่างยังไม่ต้องยก
เราเป็นคู่เราเป็นคู่เออ
เย็นเย็นเด้อ
คู่สูงกับคู่สั้น
ข้างล่างไม่ต้องยกข้างล่างบินมา
ข้างหลังไม่ต้องยกจ้า
ดันหน้ามาดิ
ไป แจ๋วแจ๋วลุงเสือปล่อยแล้วนะลุงเสือ
จับ จับ
โอ้ย
ปล่อย
โอ้คือสีมืดมืด ฟ้าคือสีแหล่แหล่
เสือ
เอาดึงขึ้นไป
หางไปไหนพ่อน่ะ
ดึงไปเมื่อ เออเออ โอ้ย เอาลงมา พอ พอ
นะ
ฮะ
นะ
สิบสาม
สิบสาม
ความยาวเก้าเมตรสิบ
อืม สิบสามแผ่น
พอบอก
เออ
เดี๋ยวไปที่ก่อนเดี๋ยว
ไหลลงมาเหรอ
เออ
ไหลลงมาแล้ว ดึงไป
ฮะ
ดึงไป มันไหลลงมาเออ พอพอ
ลุงเสือดันไล่ แผ่นที่สามแล้ว <laughs> สะออนหมากระโดนอีกแล้ว
อืม เอา
บ่ได้เลย
เอาได้ไป
มือได้เลย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้สามแผ่นแล้วนะคะขึ้นไปด้านบน เป็นช่างรอก่อนนะคะ ปาด
อ้าว
ปาร้องมาแล้วพี่น้อง
แดดออกฟ้าห้องบาดนี้
อุ้ย
มุงหลังคา
ลุงช่างจะมุงทันฝนตกไหมเนี่ย
ลอกฝน
<laughs>
เฮ้ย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 
มุงหลังคาแล้วฝนตกได้บาด
ลองหลังคาใหม่เนาะ
โอ้
ล่างที่ฝุ่นหลังคาใหม่
ล้างให้ฝุ่นหลังคาไหม
อืม
จะให้มันขี้ฝุ่นติดไหมที่หลัง
แมน
ฟังฟังฟัง
มุงแล้วก็ต้องล่างซะก่อน
ฝนสิตกแล้วลูกฝนสิตกแล้ว ภาษา ฝนสิตกแล้วปะตก
โอ้มันมืดมาแต่ทางพุ่นทางหลังทางพุ่น
ก็จะฝนมานอนพุ่นละ
โอ้ ตกอีกแท้ๆ
ที่แล้วมันยังเหงามันตกเข้าก็ตกค่ะ
รดน้ำต้นไม้อยู่ทางโน้นนะทุกคน ฟ้าร้องมาแล้วไม่เป็นไรค่ะรถไปก่อน แม่สอนไว้
อืม อืม
โอ้ลุงจะมุงทันฝนไหมลุ้นลุ้นกันลุ้นลุ้น
อีกสิบแผ่น
อีกสิบแผ่นอีกสิบแผ่น
ฝ่ามันแจกอยู่ตรงนี้ท่านอยู่ดอกท่านฝนอยู่ดอก
ยับบ่ ยับนางร้านบ่
ท่านในหลังคา
บอบอเพราะว่ามันคือตรงนี้หนึ่งสอง ลุงเสือแป๊บแป๊บแล้วลุงเสือ ลุงเสือแป๊บนึง แป๊บแป๊บ ลุงเสือกำลังจะกดดันช่างอีกแล้วนะดูเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เร่งมือขนาดยังไม่ทันฝนนะเจ้า
อืม
ที่เราสมมติตรงข้างหลังคา
บ้าน
โอ้ยผมก็จะอยู่ใส่ดอกบาน
กันมันได้ลูกเสือขยับ
ฮะผู้
ทีมงานเราพร้อมนะ พร้อมยก
ย่าอาชีพบ่ท่านได้ยกน้ำมูอยู่เด้อ
เมนเมนเมน อาชิรอยกแล้ว
ไอ้ผู้
แล้วหรอบ่
อันนั้นเจ้าพ่อยน้ำเขา ไอ้ผู้บอกว่าพยานได้ลื่นดอกมาสีฟ้ามันยก
ลุงเสือบ่ลงก็ได้มั้งซุมคอยหลายคนแล้ว
สีฟ้ามันยก
เจ้านี่ได้ยานมันจะให้ฮักนะ พอขึ้นไปซื้อก็บ่มีประโยชน์เลยล่ะ
อืม
ผมบ่ได้หยังเจ้าสุเจ้าสู้มีแต่ข่อยสิคิดไปฝุ่นซ้ำ
เอาเป็นยัง อันนี้เป็นห่วงสว ต้องมาช่วยก่อนแล้วจะจะขึ้นไป
เพราะว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็ มีแต่สุกขึ้นอย่างเดียวนะ ขึ้นไปมันสีมันเรื่องสังกะสีอยู่สีมันถึงขาด
นี่ถ้าย้ายนั่งร้านมาอีกบนลูกเสือนี่
บ่
บอบอเอาอันเดียวอันเดียวค่ะ
งอหน้าก่อน แผ่นหน้าก่อน
อืม
งานรอยก
แค่นี้ยาชีเลย
ก็ยืนทาตากแดดอยู่บ่
แค่นี้ยาชีเลยคนเดียว
ยาที่เราหาก็เรา
เจ้ายก
สิ เป็นยังเนาะก็จะยกผู้เดียวกับผู้ลาไปพ่ออยู่โรงพยาบาล
ว้าว
ป้าห้องมืดหรือเปล่า
เอาแบตมาเปลี่ยนให้แน่แบตแบตตา
แบตซาแบตเบิร์ด
เวลาอยู่นั่นอยู่ปั๊ม
เขาโอนหมวกเหลือง เจ้าหมวกบัวเหลืองพ่ออยู่ไปใกล้
จับบลู
สวัสดี เอฟ ซี ช่องมโนมชาแนลนะคะ คลิปต่อไป ติดตามชม นะ
มึงว่าให้มึงเห็น
ชาได้เด้อไปได้ได้อยู่นี่นะ
ช่างรู้ว่าอย่ากดดันช่างหลาย
ฟ้าร้องอยู่สกลนคร เราอยู่วานอนยังได้ยิน
มันสิหอดอยู่บอกว่านอน ฟ้าร้องสกลนคร
จังสิมาหอดใส
สะเทือนถึงจำปาดงฮะ
อืมโอ้ยพี่น้อง